อ่าผมสวัสดีครับนะครับ สวัสดีแม่ๆทุกคนทุกท่านนะครับ ผมวันนี้เอ่อมีฝนเข้ามานะครับ ผมนะครับสองสาวของเราก็ เอ่อเย็นสบายแล้ววันนี้นะครับ ดูที่ว่าจะเป็นอย่างไรครับฝนจะตกหนักหรือเปล่าวันนี้เป็นวันพระด้วยนะครับ ผมนะครับ ว่าฝนจะชอบตกวันพระนะครับอ่าวันพระใหญ่ด้วยวันนี้นะครับ ผม นะครับ ยังไงก็ขอให้แม่ๆนะครับ ทุกคนทุกท่านเด้อนะครับอ่า อ่าภาวนานะครับอ่า ให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษานะครับแม่ๆทุกคนทุกท่านนะครับผม นะครับ บอกกับน้องรุ่งเรืองกับคุณยายของเราด้วยนะครับ อันนี้ครับยืนกินแบบเอ่อสบายครับ วันนี้แดดร้อนจริง ๆ ครับผมนะครับ ร้อนมากควานโก้คิดว่ายังไงต้องตกครับผม นะครับอ่าส่วนน้องรุ่งเรืองก็นู่นนะครับ ยืนบัง อ่าบังร่มไม้อยู่นะครับผมนะครับ แต่ไม่ได้อยู่ใต้ร่มไม้นะครับ แค่บังอ่าต้นไม้นะครับอ่า อันนี้ฝนก็เริ่มอ่าลงเม็ดหนาแล้วนะครับ ดูนะครับผม ยายของเราก็ได้อาบฝนแล้ววันนี้นะครับพร้อมกับน้องรุ่งเรืองนะครับผม นี่ก็ครอบครัวนะครับอ่านี่ก็ห้องนอนนะครับอ่าห้องนอนสามคนนะครับอ่า นี่ครับผมนะครับ มีไม่มีห้องมีอะไรนะครับ แค่นอนอยู่ในเพิงนะครับผม ไปก็มองเห็นช้างเลยนะครับ อืม ครับผมยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับอ่าพ่อควานด้วยนะครับ วันนี้อ่าไปเยี่ยมน้ำหวานกลับมาก็ฝนตกพอดีนะครับผมนะครับ ก็ให้ฝนแรงๆก็ได้มีน้ำมีท่านะครับอ่าทำนานะครับผม อ๋อมีลมนะครับ มีลมเข้ามาแล้วนะครับ ผมนะครับโอ้ลมแรงมากครับวันนี้ ดูครับโอ้โห ดูครับผม สองสาวของเราก็ ไม่รู้จะทำยังไงเนาะนะครับ เราก็อยู่กันไปนะครับอ่าทั้งควานทั้งช้างก็อยู่เป็นกำลังใจกันนะครับผม นะครับอ่าวันนี้เราก็มีห้องนอนห้องครัวนะครับ อยู่ติดกันเลยนะครับ ผมอยู่ใน อ่าอาณาจักรเดียวกันนะครับ มีห้องครัวห้องนอนอยู่ อยู่รวมกันเสร็จเลยนะครับ ผมนะครับนะมองไปก็ช้างของเรานะครับ ผมนะครับ โอ้น้องเรืองขึ้นหลบดีเนาะพูน นะครับ ครับผมวันนี้ก็ขอบคุณแม่ๆนะครับอ่าทุกคนทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาสนับสนุนอาหารให้น้องนะครับ ผมนะครับ วันนี้ควานโก้ก็จะขอปิดอ่า คลิปไว้ก่อนนะครับพรุ่งนี้ก็เจอกันเด้อว่าสภาพจะเป็นยังไง อันนี้สภาพตอนตอนกลางคืนนะครับ อ่าดูตอนเช้านะครับ เดี๋ยวตอนเช้าเรามาต่อกันเนาะ นะครับ ผมขอบคุณครับ ครับผมนะครับวันนี้ก็หลังจากเมื่อคืนครับยืนตากฝนอยู่นะครับผมนะเรามาดูตอนเช้าว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ <laughs> นี่เลยครับผม ตื่นเช้าขึ้นมามีช้างเผือกสองเชือกเช่นเคยครับผมนะครับอ่านี่เลยนะครับ อ่าน้องรุ่งเรืองของเรานะครับ อ่าเป็นช้างดอนว่าอย่างนั้นช้างดอนนะครับผมกับคุณยาย นะครับอ่านี่ครับเมื่อคืน อ่าตัวดำปีเลยครับอ่าตื่นเช้ามาเป็นช้างกระดอนนะครับ นี่นะครับผม ครับผมก็กราบขอบคุณนะครับแม่ๆนะครับทุกคนทุกท่านนะครับที่เข้ามาสนับสนุนนะครับเติมคะแนนเข้ามาให้น้องรุ่งเรืองของเรานะครับกับคุณยาย ได้มีอาหารนะครับได้กินนะครับผม นะครับอ่าหลังจากเมื่อวานก็ได้อ่าไปเยี่ยม อ่าน้องน้ำหวานนะครับอ่าซึ่งก็โอ้ยังใหม่อยู่นะครับเพราะว่า น้องก็จะอ่านอนเยอะนะครับอ่ากำลังเหนื่อยก็เลยไม่อยากรบกวนเยอะนะครับผมนะครับแค่เข้าไปเยี่ยมเป็นกำลังใจนะครับประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับ อ่าหนึ่งชั่วโมงนะครับอ่า แม่ควานก็บอกให้ถ่ายเลยถ่ายเลยว่าอย่างนั้นควานโก้มาว่าอย่างนั้นครับ นะครับผม นะครับ ควานโก้มานะครับอืมก็ดีใจกันนะครับผมเห็นควานโก้มาเพราะว่าเราเคยอยู่ด้วยกันนะครับนะ นะครับผมยังไงก็ ฝากแม่ๆไว้ด้วยนะครับผมนะครับอ่าแม่ๆทางน้ำหวานน้ำดื้อครับผมนะครับ นะครับอ่าวันนี้ยังไงก็
ไทยอันนั้นอยู่เดี๋ยวค่อยออกไปเดี๋ยวนี้
เช่นเคยเหมือนเดิมนะครับคุณแม่จ๋านะครับบ่ายสองโมงนะครับได้พบได้เจอกันนะครับผมนะครับ วันนี้ ก็กราบขอบพระคุณแม่ๆทุกคนทุกท่านนะครับผมนะครับ ยังไงก็ อ่าอย่าทิ้งน้องรุ่งเรืองดื้อแม่ๆจ๋านะครับอ่ายอดซับก็ค่อยทยอยขึ้นมาเรื่อยๆนะครับผมนะครับก็คงจะได้มาจากแม่ๆของบัวบานนะครับผมนะครับเพราะว่าอ่าท่านจะคอมเมนต์มา ตลอดนะครับเออมาจากบัวบานนะครับนะคะว่าอย่างนั้นนะครับผม นะครับ เดี๋ยววันนี้ควานโก้ก็จะไปหาหาไม้นะครับมาให้น้องรุ่งเรืองก่อนนะครับเราจะผูกไว้ตรงนี้ให้ไอ้ตากแดดสักนิดนึงนะครับพอสายๆเดี๋ยวจะเอาอาบน้ำนะครับ อาบน้ำให้เป็นตัวดำปีเหมือนเดิมนะครับผมนะครับ อะไรก็เข้ามาพบมาเจอเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมนะครับสวัสดีแม่ๆทางบัวบานสวัสดีแม่ๆทางอ่าน้ำหวานนะครับอ่าสวัสดีแม่ๆทาง อ่ารุ่งเรืองทุกคนทุกท่านครับผมนะครับวันนี้ ห้าสิบตะกร้าเช่นเคยเหมือนเดิมครับอ่าใครจะจองก็จองเข้ามาได้เลยนะครับผมนะครับควานโก้ก็จะปักหมุดไว้ในหลังคลิปนี้นะครับผม นะครับวันนี้ควานโก้ต้องไปหาไม้ก่อนนะครับสวัสดีครับผม